น้ำยาล้างหัวฉีดมันจะทำความสะอาดคราบคาร์บอนได้จริงไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับผมเอาหัวเทียนเก่านะครับ เป็นหัวเทียนเก่าของฟีโน่ของผมเองนะครับนี่หัวเทียนเก่านะ เบอร์ CR ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวโฟกัสก่อนอันนี้ CR6 HIX นะครับ เป็นหัวเทียน Iridium IX ของทาง NGK นะฮะ เป็นของรถ Yamaha Fino ของผมนะครับเพื่อนๆนะ อันเนี้ยดูสภาพหัวเทียนแล้วกัน ว่าสภาพมันขนาดไหน เดี๋ยวผมปรับโฟกัสก่อนนี่ครับ ดูความโสโครกของมันนะฮะว่ามันโสมากนะครับผม นี่ดูภายในข้างในหัวเทียนนะฮะให้ผมให้ดูใกล้ๆดูมันโฟกัสได้ไหมนะเพื่อนๆนี่ เรียกว่าเละนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวนี้ครับ ตัว G17 9 Plus ของเรานะครับผม เอามาทำความสะอาดดู เราจะแช่ไว้สักประมาณครึ่งวันนะว่ามันจะสะอาดขึ้นไหมนะครับ โดยที่ผมจะเอาหัวเทียนตัวนี้หย่อนใส่เข้าไปในนี้นี่หย่อนใส่ไปเลยนะ แบบ นี่แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ไว้อย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะเทเจ้าตัวน้ำยาล้างหัวฉีดเนี่ยเอาให้มันเกินขึ้นมาหน่อยประมาณสักแถวๆนี้สักกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเปิดฝาเลยนะ สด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 อันนี้สดสดเลยนะ ชึบ จากนั้นผมจะเทลงไป ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ฮะ G17 9 Plus นี่เราก็จะแช่ไว้ดูหน่อยครับว่าสภาพมันจะเป็นยังไงนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกสักประมาณสักครึ่งวันหรือประมาณสักชั่วโมงนึงนะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ เพื่อนๆนี่เราทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆครับ ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆได้นะ เราลองมาดูที่ตัวหัวเทียนกันครับ ตัวน้ำยาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีสีออกขุ่นๆขึ้น จากตอนแรกเนี่ยมันใสเหมือนน้ำเลยครับ มันจะออกขุ่นๆนะครับ แล้วดูที่ฐานแก้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเขม่าเนี่ยหลุดออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ท้ายอยู่ที่ก้นแก้วเนี่ยเพื่อนๆ ซึ่งผมว่ามันก็น่าจะออกจริงนะ แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานกว่านี้ครับ แบบทิ้งไว้เป็นวันนะเนาะ ผมว่ามันน่าจะใสกว่านี้ แต่ผมว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเอาเขาเรียกนะ พวกแปรงสีฟันหรืออะไรเงี้ยมาทามาขัดนะ ผมว่ามันน่าจะคราบมันจะหลุดเลยแหละ เพราะว่าอันนี้มันคือทิ้งไว้เฉยๆอะแล้วมันร่วงลงมาเนี่ยคราบ เนี่ยครับมันร่วงลงมา ผมว่าน่าจะโอเคนะ แสดงว่าน้ำยาล้างหัวฉีดนะมันล้างพวกคราบคาร์บอนได้จริงนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าตอนที่มันอยู่ในห้องเครื่องครับ ที่มันอยู่ในห้องเครื่องหรือมันอยู่ในความแรงดันหัวฉีดอะผมว่ามันน่าจะดันพวกคราบเขม่าออกมาได้ดีกว่านี้ เพราะว่าอันนี้มันคือการแช่ใช่ไหมเพื่อน มันคือการแช่คือมันอยู่เฉยๆอะแต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในหัวฉีดอะมันจะต้องแบบปิ้วยิงยิงปิ้วอย่างเงี้ย มันน่าจะดันแรงไอ้พวกคราบคาร์บอนออกมาได้เยอะกว่านะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะ ผมแช่ให้ดูแล้วนะครับ นี่ประมาณชั่วโมงกว่าๆได้ครับเพื่อนๆนะ ก็ออกมาประมาณนี้ครับผม ก็สรุปว่ามันเอาคาร์บอนออกมาได้จริงนะ โอเคเฉียบครับ